ครับก็สวัสดีครับ ผมชื่อดำรงนามสกุลมากระจันตำแหน่งพัฒนาการจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีเราได้ทำโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ซึ่งเป็น OTOP กลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนา ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีผู้ประกอบการมาร่วมกิจกรรมกับเราอยู่ 25 รายนะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของโครงการเราต้องการที่จะยกระดับ คุณภาพของผลิตภัณฑ์ OTOP กลุ่มผู้ ปรับตัวสู่การพัฒนา ก็พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นกลุ่มที่เพิ่งเริ่มทำ นะครับ ก็มีการพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ แล้วก็ เพิ่มให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาได้มีทักษะในการบริหารนะบริหารพัฒนากลุ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มช่องทางทางด้านการตลาด ซึ่งกิจกรรมของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย เราอยู่กับผู้ประกอบการ 2 วันใน 2 วันนี้ เราเชิญผู้เชี่ยวชาญมานะครับ มาให้ความรู้กับผู้ประกอบการทั้ง 25 รายในเรื่องของ เช่นสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยก็จะให้ความรู้เรื่องของการทำสลากนะครับ การทำบรรจุภัณฑ์ อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็เราได้เอาผู้เชี่ยวชาญ มาร่วมวิเคราะห์ ตัวผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการ หลังจาก 2 วันนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญนี่นะครับ ลงไปคุยกับผู้ประกอบการที่กลุ่ม เพื่อที่จะไปวิเคราะห์ว่าผู้ประกอบการต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการในมิติไหนบ้าง พอเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราก็จะให้ทาง ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทำ นะครับพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ตามที่ผู้ประกอบการเขาต้องการ นะครับพอขั้นจบพอได้ตัวผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาแล้ว ก็ เราจะไปทดลองตลาดนะครับ ไปทดลองตลาดหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะส่ง มอบ ผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาแล้วเนี่ยให้กับผู้ประกอบการเพื่อเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ ซึ่งเราก็มุ่งหวังว่า ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่า ผู้ประกอบการทั้ง 25 รายเนี่ยที่เราคัดมาก็คือเป็นคนที่เพิ่งเริ่ม ผลิตสินค้า ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวสลากตัวบรรจุภัณฑ์ตัวมาตรฐานเนี่ยก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่ว่าพอมาเข้าโครงการ ของเราแล้วเนี่ยนะครับเราก็คาดหวังว่าทั้ง 25 รายเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น สามารถผลิตซ้ำ ในมาตรฐานเดิมนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จัก มีช่องทางการตลาดจำหน่ายสินค้ามากยิ่งขึ้น ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็จะทำให้ผู้ประกอบการเราสามารถที่จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นตามเป้าหมายของรัฐบาลนะครับ
ก่อนนะคะ แล้วก็ท่านผู้ประกอบการนะคะทั้ง 25 รายนะคะ ก็ ต้องเรียนก่อนว่าเป็นรองมือใหม่ เอี่ยมเลยนะคะ เนื่องจากว่ามารับตำแหน่งวันที่2นะคะ ก็ยังไม่ได้คุ้นเคยกับพื้นที่มากนักนะคะ แต่ในเรื่องของภารกิจเนี่ยก็เราก็ผ่านงานในส่วนของพัฒนาการจังหวัดมาพอสมควรนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ถือว่าผู้ประกอบการนะคะได้มาเจอกับผู้ที่มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะ อย่างท่านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า ท่านมีศักยภาพอะไรที่จะสามารถทำการตลาดหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานและสามารถที่จะติดตลาดแล้วก็สร้างรายได้อย่างยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สำคัญยิ่งของทุกท่านเลยนะคะ เนื่องจากว่า ท่านวิทยากรเนี่ยก็จะมาพูดคุยนะคะว่าท่านมีความสามารถอะไรมีศักยภาพด้านไหน ท่านสามารถค้นตัวตนหรือเขาเรียกว่าอะไรคะสิ่งที่เป็นจุดเด่นของท่านเนี่ยโดยท่านวิทยากรเนี่ยจะเป็นผู้ให้คำแนะนำนะคะ จะเป็นผู้ชี้แนะนะคะ แล้วก็ท่านมีอะไรท่านถามได้เลยนะคะ เนื่องจากว่า โอกาสเนี้ยที่มาเจอกันเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้บ่อยนะคะ แล้วถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่ท่านค้นพบขึ้นมาเนี่ยว่าท่านมีอะไรที่โดดเด่น ท่านสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเป็นรูปของผลิตภัณฑ์การตลาดได้นะคะ สามารถมีมาตรฐานในเรื่องของการดำเนินการ ท่านผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะคะ คุณภาพของผลิตภัณฑ์เท่ากัน คราวนี้ก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ท่านจะยกระดับขึ้นไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น quadrant สูงๆขึ้นไปนะคะ ก็เรียกว่าปรับตัวเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะอันนี้เป็นจุดสำคัญนะคะ ที่ท่านพัฒนาการจังหวัดเนี่ยท่านเรียนว่า โครงการนี้นะคะ ก็เพื่อทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะคะ